อันนี้ราคา หมื่นห้าพัน จริงเหรอ ใครที่กำลังมองหากีตาร์เสียงดีสวยงามในงบ หมื่นห้าพัน นะครับ ต้องดูคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อพวกเรานะครับ ที่ Cin Guitars ในทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram TikTok YouTube และก็ ไลน์ นะครับสำหรับคนที่สะดวกที่จะเดินทางมาเนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าอยากให้มาจริงๆครับมาเยี่ยมชมมาทักทายพวกเราที่ Cin Guitars ครับสาขาใหม่นะครับลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับมีน้องๆรอต้อนรับทุกท่านอยู่ทุกคนใจดีและดูแลดีและอยากทุกคนมาสัมผัสกีตาร์ดีๆด้วยตัวของคุณเองครับผม วันนั้นน้องๆได้โพสต์ลงไปครับกับกีตาร์รุ่นนี้ตัวนี้นะครับแล้วก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับดีมีการสอบถามมาเยอะจนกระทั่งทาง Cin Guitars เนี่ยต้องเรียกตัวด่วนมาทำการรีวิวเสียงตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับวันนี้ผมอยู่กับ Alvarez เอ เอฟ หกหก เอส เอช บี เมื่อเราพูดถึงกีตาร์ Alvarez นะครับแม้จะเป็นรุ่น Top Solid นะครับแต่เขาให้ความคุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรม เอ ที อาร์ นะครับก็คือทำให้ไม้แห้งทำให้เสียงเปิดนะครับรวมไปถึง Bracing ด้านในที่เป็นแบบเดียวกับ Masterwork ครับรุ่นนี้เป็นรุ่น Artist Series นะครับแต่ว่าให้ความคุ้มค่ากับคนที่อยากได้กีตาร์รุ่นไม่สูงมากแต่ได้คุณภาพสูงๆรุ่นนี้ครับกีตาร์ Alvarez Artist Series นะครับเหมือนกับว่าถูกผลิตมาเพื่อล่ารางวัลว่าได้เลยนะเพราะว่านิตยสารกีตาร์ทั่วโลกก็จะพูดถึงกีตาร์ Artist Series ของ Alvarez ครับทำให้กีตาร์ Top Solid ของ Alvarez เนี่ยเหมือนเป็นเพดานเป็นมาตรฐานในบรรดากีตาร์ Top Solid ในหลายๆค่ายนะครับต้องให้ได้มาตรฐานแบบนี้ครับมันจึงเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆครับ สิ่งสำคัญในการกำหนดทิศทางเสียงของกีตาร์นะครับก็คือรูปทรงต่างๆนั่นคือสิ่งสำคัญสิ่งที่สำคัญที่เรามองไม่เห็นก็คือ bracing ด้านในครับการวาง bracing เนี่ยก็เป็นการกำหนดทิศทางเสียงเช่นเดียวกันและการเลือกไม้หน้าก็เป็นส่วนสำคัญสามส่วนนี้แหละครับทำให้เกิดเสียงที่ดีในทิศทางของแต่ละรูปทรงครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นไม้หน้าที่เป็น solid top มีการทำ เอ ที อาร์ อยู่ในรูปทรงที่เป็นทรงนี้เขาเรียกว่า Folk OM ครับสามสิ่งนี้ประกอบกันนะรูปทรง bracing ด้านในแบบ Masterwork ครับและเป็นไม้ที่ถูกเลือกเป็น hand select นะครับที่ทำ เอ ที อาร์ ด้วยแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น perfect ที่สุดแล้วครับในการรวมตัวกันของกีตาร์รุ่นนี้ครับเราจะสังเกตว่ากีตาร์ที่เป็น All Mahogany จริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเห็นเยอะนะในค่ายต่างๆแต่ว่า Alvarez เขาทำออกมาจริงๆต้องบอกงี้ครับการที่ทำกีตาร์ All Mahogany ให้เสียงดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ Alvarez ทำได้ครับและก็วันนั้นก็ทางซินก็มีการโพสต์คุยกับ แฟนๆของของเพจนะครับ ก็ มีหลาย ๆ ท่านที่ feedback กลับมาที่เป็นลูกค้าแล้วก็หนึ่งในนั้นคือกีตาร์ All Mahogany ครับ ที่ได้รับการ feedback กลับมาว่าเป็นที่นิยม แล้วก็มายืนยันด้วยตัวผู้ใช้เองว่าเสียงดีจริง ๆ ครับ ในส่วนของสัมผัสของคอมือซ้ายเนี่ยนะครับ คอเขาจะเป็นมะฮอกกานีครับทำเป็นซาตินครับ ซึ่งมีผลต่อการเล่นสำหรับคนที่มีเหงื่อเยอะ ๆ ถ้าเกิดไม่เป็นซาตินเนี่ยมือมันจะหนึบหนับหนึบหนับอยู่ตรงนั้นเลยครับ เพราะนั้นเขาคิดเผื่อให้ผู้เล่นแล้วครับ อันนี้ลื่นไหลสบายๆเลยครับผมคอเป็นมะฮอกกานีซาตินนะ เอกลักษณ์สำคัญของ Alvarez อีกอย่างคือตัว bridge ครับ bridge ที่เป็น bi-level นั่นเอง แต่ว่าพูดง่ายๆคือ bridge สองระดับอะจะเห็นว่าตัวหมุดเนี่ยอยู่ต่ำกว่าไอ้ saddle นี่เพื่อให้เพิ่มแรงกด พอเพิ่มแรงกดเนี่ยมันจะทำให้เสียงเดินทางมันพุ่งขึ้นไปได้อีก แล้วก็ที่สำคัญอาจจะเป็นเรื่องความแข็งแรงตรงนี้ด้วยนะครับ ป้องกันการบิดยกด้วยนะครับ ก็ได้ทั้งเสียงได้ทั้งความแข็งแรงครับในการดีไซน์ bridge แบบนี้ครับ Bracing ด้านในเป็น เอฟ เอส ซิก นะครับ เป็น forward shift นะครับ ก็คือเลื่อน bracing ที่เป็น X นะขึ้นมาข้างหน้า เป็นการดีไซน์ให้เสียงเดินทางได้กว้างและพุ่งได้ชัดเจนขึ้นครับ ผมอธิบายมาด้วยคำพูดมันเยอะแล้วแต่กีตาร์เป็นเรื่องของการฟังครับเป็นเรื่องของเสียงครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ ไปฟังเสียงกันเลยครับ ความรู้สึกจากผู้เล่นนะ ก็คือผมรู้สึกว่ามันมาในโทนที่อ้วนๆแบบ ไม่ได้โผล่ออกไปซะทีเดียวไม่ได้แหลมคมอะครับ มันจะมีความเป็นมีหมอกคลุมๆอยู่หน่อยแม้กระทั่งเสียงสูงที่มันออกไปนะครับ มันไม่ได้แหลม character ของเขามันจะเป็นมีมีมีเขาเรียกว่ามีสกู๊ปปลายๆนะครับ ขึ้นจมูกนิดๆตามสไตล์ แต่ถ้าตีคอร์ดเนี่ยคิดว่าทรงนี้ตีคอร์ดไม่ดี ผมคิดว่าตัวนี้ถือว่าตีตีคอร์ดได้ดีนะ ถ้าจะเป็น strumming นี่ดีเลยนะ เออ ก็เป็นเรื่อง Amazing ไม่จำเป็นต้องเป็นทรง Dreadnought นะครับสำหรับตัวนี้นะ ความรู้สึกคือตีคอร์ดดี เสียงไปในโทนที่ คุมคลุมหนาๆหน่อย กลางอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น จะไปได้อีกทีคือย่านแหลมที่ออกไป แต่ไม่ได้แหลมทิ่มครับ เพราะฉะนั้น จะไม่ได้สว่างมาก ถ้าคนไม่ได้ชอบกีตาร์ที่สว่างทิ่มๆเนี่ยเพราะตัวนี้เหมาะ ตีคอร์ดดีด้วยเดี๋ยวเรื่องของเรื่องแล้วเกาเป็นไง เกาก็ดีนะ เมื่อกี้ที่ได้ฟังกันแล้วนะนี่ผมก็เล่นให้ฟังอีกที ออกเป็นเม็ดเม็ด balance ดีครับผม เพราะฉะนั้นข้อสรุปที่ผมได้ยินคือไม่ได้แหลมทิ่มแทง กลางไม่ได้เยอะมาก ออกไปในแนวที่ทุ้มๆซะด้วยซ้ำไปนะครับ ใครที่ชอบแบบ ทรงที่ไม่ได้เป็นใหญ่ๆ แต่ตีคอร์ดดีตัวนี้ครับ โทนนี้นะครับด้วยความเป็น Mahogany นะฮะเราจะได้ยินความเป็น smooth ความนุ่มๆ ซึ่งจริงมันก็เป็นตามที่ผมได้ยินนั่นแหละ คือมันมันจะนุ่มๆอยู่ด้านหลังนะฮะ เห็นนะ เพราะนั้นโทนที่เราได้ยินจากโทน wood ของเขาเนี่ยนะ ก็คือจะนุ่มๆหน่อย ตามสไตล์ของ Mahogany ครับ หลายๆ ครั้งที่ผมจะแนะนำนักเรียนหรือว่าน้องๆที่ inbox มาถามนะครับว่าเออถ้าเราอยากจะเริ่มเล่นกีตาร์เนี่ย เราควรจะเริ่มแบบไหนใช่ไหมครับ ผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดเรามีงบจริงๆนะครับ ให้ระดับหมื่นขึ้นไปอ่ะ จะดีมากเพราะมันเป็นเรื่องของการได้ยินด้วย เหมือนความทรงจำแรกครับ ถ้าเกิดเราได้ยินเสียงกีตาร์ที่ดีตั้งเสียงแล้วไม่เพี้ยน touching กดง่าย touching นี่เป็นตัวกำหนดทิศทางการเล่นเลยนะเพราะถ้าเกิด touching มันกดยากเนี่ยถ้าคนใจไม่แข็งพอไม่รักจริงอ่ะไม่อยากไปต่อแน่ครับ กดคอร์ด C สองอาทิตย์แล้วยังบอด เพราะว่ามัน fingering มันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยสำหรับการสัมผัสแรกของผมเลยนะ touching ดีมาก touching ดีมากเหมาะกับน้องๆที่อยากจะเริ่มเล่น acoustic guitar แบบ จริงจังหรือเปล่าไม่รู้แต่อยากลองก่อนไอการอยากลองเนี่ยถือเป็นเรื่องเป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วได้ลองกดกีตาร์ที่ดีตั้งเสียงง่าย เล่นๆไปไม่เพี้ยน กดแล้วก็เฮ้ย control ได้ง่ายเนี่ยมันทำให้เราอยากไปต่อครับ ตัวนี้เหมาะตั้งแต่คนที่อยากจะเริ่มเล่นเลย ในงบประมาณที่หมื่นกว่าบาทเนี่ยผมว่าตัวนี้คุ้ม รวมไปถึงว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเล่นแล้วรู้สึกว่า โอ้โห อยากจะ on stage นะครับตัวนี้บอกตรงว่าไม่มีไฟฟ้ามาให้ เพราะมันเป็นรุ่นรุ่นเริ่มต้นนะ แต่ว่าเราสามารถเพิ่มเติมได้แล้วก็ไปหาข้อมูลถึงตอนนั้นเนี่ยเราเล่นไปเราหาข้อมูลเพิ่มไปแล้ว ระบบไฟฟ้าตัวไหนเหมาะกับกีตาร์ตัวนี้ก็ไปหาเพิ่ม อันนี้เนี่ยผมถือว่าโครงสร้างดีมาตรฐานดี เจาะไฟฟ้าเพิ่มคุณก็ on stage ออกไปเล่นบนเวทีได้ หรือจะเป็นนักดนตรีอาชีพที่งบไม่ต้องเยอะ เพื่อเอาตัวนี้ไปต่อทุน ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับกีตาร์ระดับนี้ระดับหมื่นเนี่ยผมคิดว่าหลายคนก็มันก็ถือว่าแพงสำหรับกีตาร์บางคนก็คิดว่าเฮ้ยกีตาร์หมื่นหนึ่งเลยเหรอแต่ว่าถ้าเกิดเรามองว่าในสายอาชีพนะครับ เอาเลยนักดนตรีอาชีพเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่เล่นตีคอร์ดเก่าบ้างที่ไม่ได้เน้นรายละเอียดแบบเยอะๆเหมือนทอมมี่มานูเอลอะไรเงี้ยคือตีคอร์ดประกอบการร้องผมถือว่ามาตรฐานเลย เจาะไฟฟ้าใส่นะร้องเพลงเล่นแล้วก็ขึ้น stage ได้ศิลปินก็ได้เช่นเดียวกันศิลปินที่เราเน้นร้องเป็นหลักแล้วก็ตีคอร์ดที่อาจจะมีโซโล่บ้างนิดหน่อยเกาบ้างนิดหน่อยและดำเนินโชว์ไปเนี่ยผมว่าสบายครับได้ทุกเวทีครับ เรียบร้อยหมดแล้วครับ ผมได้นำเสนอเสียงที่ทุกคนอยากได้ยินไปแล้ว ทีนี้อยากชวนเพื่อนๆครับมาลองด้วยตัวของตัวเองนะครับ ที่ Cin Guitars ครับสาขาใหม่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับผมมากันเยอะๆ เพราะมีกีตาร์หลายรุ่นมากมายเลยนะครับ แล้วรวมไปถึงอ c เซสซอรีต่างๆ เยอะแยะเลยครับ และที่สำคัญครับเพื่อนๆครับ อยากให้ผมมารีวิวกีตาร์ Alvarez รุ่นไหนเนี่ยคอมเมนต์มาหน่อย ผมจะได้ทำการบ้านมาแล้วมาเจอกัน แล้วก็มาช่วยกันฟังว่ามันเป็นกีตาร์ที่ทุกคนตามหาหรือเปล่าครับ แล้วมาเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ